อ่าครับ อี พี นี้เรา รอเกิกฤทธิ์ครับ เกิกฤทธิ์เมื่อกี้โทรมาบอกลงป้ายรถเมล์หน้าบ้านแล้วกำลังเดินเข้ามา แต่กล้องไม่รู้ว่าเราถ่ายอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราวันนี้ อี พี นี้เราสบายๆครับ เรา พักผ่อนกันที่บ้าน กล้องเพิ่งเดินทางมาถึง ตามพวกเรามาเรามาได้สองวันแล้วนะครับ
ให้นะ
กล้องก็เพิ่งตามมา
อ่ะได้ละ
ผมก็เลยนั่งจิบ เครื่องดื่มเย็นๆรอ เอ้ย
อ้าวน้องบอลใครมาน้องบอลเป็นใครมา
กล้องอะไรมั้งเขาละแป๊บนึงครับ ฟลาฟ แป๊บนึงครับ Hi Hi how are you
ร้อนที่ผาย
ร้อนอะไรสิบห้าองศา
แดดมันร้อน พี่มีอะไรกินไหมเนี่ย
มาเข้ามาก่อน เอาปิดประตูบ้านเอากระเป๋าเข้ามาก่อน
เป๋าดัก
กล้องนี้พี่ถ่ายสุขสิทธิ์อยู่แล้วเนี่ย
แน่ เดี๋ยวล็อกบ้าน พี่อยู่กับใครบ้างอะ
ฮะ
อยู่กับใครบ้าง
ก็อยู่กับนะกุ้งอยู่กับพึก
เดี๋ยวโทรศัพท์ เดี๋ยวอันนี้ไว้ที่ก่อนนะ
โอเค วางไว้ก่อน ไปไปทักทายคนในบ้านก่อน
กุ้งสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีโอ้โหย
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอหลายปี
โควิด
โควิดใช่
เฮียเหนื่อยว่าเดินทางอ่ะ
เนี่ยกำลังทำกับข้าวอ่ะ
หิวข้าวอ่ะ
ให้
ไม่ถ้าเกิดไม่เหนื่อยเฮียก็มาช่วยทำด้วย
เอาได้ได้มา
เนี่ยให้พึกให้พึกช่วยทำของอยู่
อ่ะเมเมนูนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอาจจะไม่รู้ได้ไงเรา
อ่ะไม่ใช่ถามนะกุ้งกับพึก
อ๋อก็ว่าจะทำ
เออ
เอ่อต้มยำกุ้งกับปลาหมึกต้มยำกุ้งกับปลาหมึกกับปลาหมึก แล้วก็ใส่ เห็ดป่าใช่ไหมวางใส่เห็ดป่ากับเห็ดฟาง แล้วก็น้ำหมัก เอ่อ สแปริก
ซี่โครงหมู
อ่าน้ำหมักซี่โครงหมูไว้ก็ก็เดี๋ยวทอดกับ เอ่อกระทะไร้น้ำมันแล้วก็น้ำ
เดี๋ยวผมทอดให้ก็ได้หมูกระทะน้ำมัน
ใช่แล้วก็ทำเอ่อทอดมันปลากราย แล้วเดี๋ยวกล้องมาพอดีเลยก็กล้องก็ผัดผัดผักอะผัดผักเอ่อข้าวโพดอ่อน
เอาครับ กินได้หรือเปล่าไม่รู้
ข้าวโพดอ่อน ผัดเห็ด
อ่ะมีอะไรผมทำอีก
เนาะ แล้วเหนื่อยไหมเนี่ยถามเหนื่อยไหม
นี่บ้านนะกุ้ง
นี่คนไหนคนไหน
แต่นี่ครัวผม
อ่าทำไมเป็นครัวผมคืออะไร
แล้วก็ครัวสะเอ่อครัวเกิกฤทธิ์อะครัวเกิก
ผมจัดการให้เนรมิตจัดการให้เนรมิต
เกิกฤทธิ์ เกิกฤทธิ์เกิก ครัวคุณ
อันนี้
เกิกฤทธิ์เกิกเออตัวคุณเกิก
เกลิก ครัวคุณ
อันนี้
เกิกฤทธิ์เกิกเออตัวคุณเกิก
เกลิก
อันนี้หั่นยังครับคุณ
ครั้งก่อนมาทำพังไปแล้วไง
อันนั้นไม่ต้องหั่นอ่ะมัน
เลยครั้งนี้ก็ต้องมาจัดการให้เขา
ไอ้เนี่ยครับ
เอออ่ะเดี๋ยววันนี้กล้องวันนี้กล้องโชว์ฝีมือนะ
อันนี้ต้องหั่นไหมครับ
ทำกับข้าวหน่อย อาหารไทยอาหารไทย อ่ะเดินขึ้นไปดูห้องชินดี้หน่อยดีกว่าไป เอาของขึ้นไปเก็บ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องกล้องกันผมมันหนักขนาดนั้นเลย ก็ยกสองมือดิ
โอ้ยเสียงดัง
อันนี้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 พี่นอนที่ห้องนี้
นี่ห้องประลบ
ใช่ก็ป่าลบย้ายออกแล้วไงหรือก็จะนอนห้องป่าลบ
อ๋อ ห้องประลบคือนี่ห้องประลบ
อ่ะก็จะนอนห้องป่าลบไหม
อ่าแล้วตอนนี้ใครนอน
ก็ก็เดี๋ยวพี่นอนแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย้ายไปนอนห้องห้องชินดี้ก็ได้ นี่อันนี้อันนี้ที่ซุกหัวนอนของเกิกฤทธิ์นะครับ
โอเคเดี๋ยวนอนนี่แหละ
โอเค
นอนก่อนนะเข้าเสร็จแล้วบอกด้วย
ไม่เอาลงไปช่วยทำเร็ว นี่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 เดี๋ยวห้องนี้ว่างอีกห้องหนึ่ง
ห้องนี้คือห้องชินดี้
ห้องชินเก่าชินดี้
แต่จะเป็นห้องใคร ไม่มี
ไม่มี
เอาก็ห้องนี้
อ่ะเปิดไฟ
นี่คือห้องชินดี้
อ่านี่ห้องชินดี้อันนี้คือห้องชินดี้เก่า
แต่ชินดี้ย้ายไปอยู่ห้องนู้นแล้ว
อ่า
ประลบก็เลยไม่นี่อ่ะ
อ่า เหนื่อยจัด
เอ้ยนี่มันเสื้อคุ้นๆนี่
เสื้อที่อาพึกแต่พึกใส่วันนี้
เป็นเสื้อกล้องใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ป่ะ
เสื้อพี่เสื้อกล้องมันเป็นสี่อัน
อ๋อ
สี่อัน
โอเค
ไปลงมาช่วยเขาทำกับกับข้าวไป
นี่ห้องนะกุ้ง
อันนี้ห้องนักกุ้งห้องที่เราเคยนอน กับข้าวที่เตรียมไว้มีต้มยำกุ้งหมึกทอดมันปลากายซี่โครงหมูทอด
อันนี้ อันนี้พี่ถ่ายจริงเหรอเนี่ย
แล้วก็
ไม่ใช่รายการพี่หรือรายการใครเนี่ย
เออรายการให้เป็นแบบเออสุกเกิกฤทธิ์
วันนี้วันอะไรวันนี้วัน วันอังคาร
เออ
อังคารเกิดฤทธิ์แล้วกันนะ
เออ พี่เลียนแบบพี่แนนไงก้องพี่ไม่อยากเป็นคนพูดแล้วพี่อยากเป็นคนถ่ายบ้าง
มีน้ำมากินบ้างวะ
เนี่ยเอาน้ำให้กล้องอ่ะ เอาน้ำเปล่าป่ะหรือน้ำเย็น
เอาน้ำขวดนี้ก็ได้
มัน มะนาวมีแล้วนี่มะนาวมีมะนาวมี นี่นี่มะนาวอยู่นี่มะนาว อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา หยุดถ่ายกันตรงนี้ก่อนให้เขาเตรียมของก่อนแล้วเดี๋ยวเราให้เกิกฤทธิ์เขาทำกับข้าว
วันนี้ขออนุญาตใส่หมวกนะเพราะหัวยุ่ง
ไหนถอดถอดถอดหมวกชนหน่อย
อ้าวแล้วกล้องเขาเหนื่อยเราจะให้เขาทำกับข้าว
โอ้ยใช้แรงงานเธอเตะบอลเหนื่อยวันนี้ครับ ทำอะไรเนี่ย
อุ่นทอดมันอยู่นะกุ้งก็ทอดไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้อุ่นทอดมันในหม้อทอด
ใช่รออีกสี่นาที
โอเคไปแล้วแล้วแล้วจะทำอะไรต่อ
ไม่อยากทำอะไรเลยจริงๆอะ
เร็วเร็วเร็ว
แต่โดนบังคับโดนบังคับ
ไหนๆจะถ่ายรายการละ
อ่าตำต้มยำต้มยำต้มยำ
ต้มยำแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวผัดผัดผักใช่ป่าวะใช่แล้วก็กระดูกหมูนี่กระดูกหมู
ผัดกระดูกหมูเดี๋ยวรอทอดในหม้อทอด
ใช่อันนี้ก็
ผัดผักคืออ๋อผัดเห็ดกับข้าวโพดอันนี้
อ่าใช่
แล้วก็เอาเห็ดใส่ต้มยำ
ต้มยำด้วยอ่า
อ๋อเห็ดอันเนี้ย
เนี่ยอันนี้เดี๋ยว
แล้วก็
ผัดผัก เนี่ยก็โพดอ่อนกับพวกเห็ดพวกเนี้ยผัดผักอันนี้ก่อนกระดูกหมู
อ่ะ กระดูกหมูอะไรวะอ๋อกระดูกหมูที่หมักไว้แล้วเดี๋ยวทอดในหม้อทอด
อ่าทอดไปนี่ พี่ก็ไม่รู้ได้ไงล่ะเฮ้อนั่นนี่อันนี้เดี๋ยวเห็ดนี่ใส่ต้มยำ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วมั้ง
น้ำน้ำน้ำเดือดยัง
อ้าย โอ๊ยเดือดแล้ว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 
เดี๋ยวเอาวางดิ
วางไหนเนี่ย
ต้มยำบ้าหรือว่ามีมะเขือเทศกับข่า แล้วตะไคร้กับใบมะกรูดอ่ะ
เดี๋ยวใส่กุ้งก่อนได้ไหม
ตะไคร้
อ่ะ
เดี๋ยวใส่ใส่นี่ก่อน
ไม่มี
อ่าได้ได้
อ้าวไม่ใช่เดี๋ยวไปเอาใบมะกรูดกันเด็ก
อ้าวเออว่าต้อง
ตะไคร้
เออ
เอาไปเป็นคน
ไม่มี
เฮ้ยใบมะกรูดอยู่ในสวนหลังบ้านไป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 
ตะไคร้มันแต่ตะไคร้ไม่มีนะ
เฮ้ยไม่ไม่มีใบมะกรูดอยู่สวนหลังบ้าน
ใบมะกรูดอยู่สวนหลังบ้าน
กูกูมาทำอะไรวะเนี่ย ใช่ อยู่ตรงไหนวะอยู่ไหนพี่อยู่ไหนวะ
อยู่เนี่ยที่มีนั่นน่ะ เดินออกไปไม่ได้
พี่ก็ใส่รองเท้าโอ้โหใส่มาก่อน
นี่สีแดงสีเหลืองอะ นี่ขวามือ
อันนี้เหรอ
อ่า
เอาไว้
เด็ดใบแข็งๆนะ เด็ดใบแก่ๆอะ
อืม
เด็ดมาเด็ดมา
อืม อืม
โอเคไป
อืม ได้แล้วไปหยิบไปไปกูดไปละเอาลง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 
เออมันก็ดูเป็นต้มยำ
ร้อน
เอาก็เปิดฝาดิ
เดี๋ยวมันร้อน
เนี่ยผ้าอยู่ตรงนี้
อืม เอาให้ก่อนนะ ใส่กุ้งเลย
กุ้งปลาหมึก
อ้าวแล้วตะไคร้เราไม่มีเราทำไงอ่ะ
นี่นี่นี่เอาผงนี่ใส่อ่ะ
เดี๋ยว
นี่มีผง
มีผงเขามีผงสำเร็จรูป
มีผงสำเร็จมีผง
ฮะ
เขามีผงสำเร็จรูป
อ๋อโอเคโอเค
มีครบเครื่องทุกอย่างก็ก็เก๋ไปไหม
อืม เอายับเด็กครับสองถุงเลยนะกุ้ง
ถูกใส่ถุงเดียวกันใส่เห็ดด้วยดิ
นี่เราใช้ผงนี้ไม่เอาอันหน้าไม่ได้เดี๋ยวโฆษณาให้เขาไม่ดีไม่ดี
ใช้ผงนี้คือยังไง
แทนน้ำยำไงเพราะ
ผงน้ำยำแทนตะไคร้
อืมเพราะว่าไอ้นี่ไอ้พวกนั้นมันหายากไงที่เนี่ยมันไม่มีไม่ใช่เมืองไทย
อ่า อ่า อ่าอ๋อก็ใส่ผงน้ำยำไป
เซนเซอร์เซนเซอร์หน่อยเซนเซอร์นี่
อ่าเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
อืม ใส่เห็ดด้วยใส่เห็ดด้วย
ฮะ
ใส่เห็ดด้วย
อ๋อโอเค
โอเค
ศึกษาป่ะ
เดี๋ยวต้องหาอะไรมาคนกันไอ้นี่นี่กัน
เดี๋ยวอ่ะนี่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  ที่คน
ยบเดี๋ยวครับโหช่างกล้องเกะกะมากเลยนะกุ้ง
ใส่นะ
กุ้งกุ้ง เอาเมื่อกี้อุ่นทอดมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาซี่โครงหมูลงแล้วกันนะ แล้วกุ้งเขาหมักมา สามปีแล้วตั้งแต่โควิดเนี่ย
ขอทีอะไรนะ อะไรนะเขามาแล้ว
เขาหมักมาสามปีตั้งแต่โควิดเนี่ย
เขารอพวกเรามาใช่ไหม
ยังไม่ได้มาสักทีเนี่ยจนวันนี้แหละฝันที่เป็นจริง เดี๋ยวเขาจะแข็งๆหน่อย เพราะหมักมาสามปีแล้ว แล้วกุ้งน้ำตาแทบไหล วันนี้มาถึง นี่ครับนะกุ้งนี่นะกุ้งที่ ที่ที่หมักไปสามปีแล้ว
ที่เฮ้ยเฮ้ย present ร้านนวดหน่อยดิเอ อเออเป็นหุ้นส่วนทำร้านนวดกันอะ
No <laughs> เดี๋ยววันหลัง
และ
วันหลังก็ไปถ่ายร้าน
เดี๋ยวเพิ่ง พี่ present คนดูพี่อยู่ไทยหมดเลย
ไม่เผื่อ อี พี นี้คนอยู่ที่อังกฤษหรือใครคนไทยเขามาเที่ยวที่ลอนดอนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะต้องตกกัน
ริชมอนด์มาทวิกแฮมเขาจะแบบมามานวดไง อ่าฝากฝากฝากร้านนวดอ่ะ
จจำชื่อไม่ได้นะกุ้งชื่อยาวอ่ะชื่อยาวอ่ะ
ตายแล้ว
ชื่อ
ร้านนวดชื่อ Holistic Thai Therapy
อยู่ตรงเนี่ย
เอ่อ Twickenham Green Green
ทวิตที่อัน กรีน
ชั่วโมงเท่าไหร่นวดทีอ่ะ
ชั่วโมงก็หกสิบนาทีอ่ะ
ไม่ใช่กี่ปอนด์
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าปอนด์
เอาร้านอื่นสี่สิบห้าไม่เหรอ
ก็ร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นไง
แต่ร้านนี้ร้านคุณอะไรนะ
คุณเกือก
คุณเกลิกเกิกฤทธิ์
การให้เนรมิตการให้เนรมิต
เกิกฤทธิ์ ครัวคุณเกลิก
เกิกฤทธิ์เกิกเออคุณเกิก
เออ
อ๋อจะพอใจจะจ่ายก็มาไม่พอใจก็ไม่ต้องมาไปร้านอื่น
ใช่ ไปเมื่อยร้านอื่นก็แล้วแต่ มาเถอะครับ ช่วงนี้แย่เหมือนกัน
เจอโควิดแล้วแย่เหมือนกันช่วงนี้
ใช่ขนาดกระดูกหมูอยู่มาสามปีเลยเนี่ย โอ้พอพอ ตอนนี้เหลือแค่ ผัดผัก อย่างสุดท้ายแล้วครับทุกอย่างเสร็จแล้วมา มา กินได้ก็กิน
เดี๋ยวนะเปิด
กินไม่ได้อะ
ก็ไม่ต้องกิน เราใส่น้ำมันนิดเดียวพอ
เอาน้ำมันเออ
น้ำมันมะกอกด้วยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
คีนจัด
เดี๋ยวโดนรถปรับ นิดเดียวพอนิดเดียวพอไม่เยอะ เก็บก่อน สนุกไหม คนไทยอ่ะ
สนุก
มาเหนื่อยๆใช้กูเป็นทาสเลย
ก็อยากทำกับข้าว
แผนกให้กำลังใจ
ก็อยากทำกับข้าวอร่อยนะ นี่อันนี้เอากระเทียมโรยเลยใช่ไหมหรือว่าเราโรยไปทีหลัง
โรยที่หลังเลยครับ
ไม่รู้มันร้อนอย่างไม่รู้
ไม่ไม่ลอง
เออยังไม่ร้อน น้ำมันหอยครับ แพนด้า
ภาษาอังกฤษคืออะไร
แพนด้า
Oyster sauce
แพนด้าภาษาอังกฤษ
ถามเยอะจริงๆ โอ้ยไม่ลง
เอาน้ำเปล่าให้พี่ก้องหน่อย
โอ้ย
ไม่ดื่มเหรอ
ใส่ใส่ใส่ผัดผัก
ไม่ต้องใส่เลยเดี๋ยวน้ำเห็ดมันออกมา
อ้าว
เหรอ
เออเดี๋ยวเอาฝาไปปิดให้เดี๋ยวเอาฝาปิดให้
อีกหน่อย โอเค
ต้องเดี๋ยวนะฝาปิดให้
น้ำตาลนิดนึง
อ่ะฝาปิดก็เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ่ะเดี๋ยวหามาตรงนี้มันก็ฝาปิดตรงนี้นะ เดี๋ยวน้ำเห็ดมันออกมาไม่ใส่น้ำ
เอามา
น้ำตาลนิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อย
เรียบร้อยเสร็จหมดทุกอย่าง นี่ต้มยำ นี่พ่อครัว
ไม่ไหวแล้วครับขอกินก่อนนะ
มีอะไรบ้างตกลง
มีต้มยำกระดูกหมูทอดผัด ข้าวโพดทอดมัน
อันนี้หิวเลยใช่ปะ
ก็มาถึงตั้งนานแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรากินกันก่อน แล้วเดี๋ยวกินเสร็จค่อยมาว่ากันใหม่ แล้วกูเป็นไงบ้างครับพวกบอลมากันแล้วก็กล้องเพิ่งตามมาวันนี้
เออก็คิดถึงไม่ได้เจอกล้องตั้งแต่ ตั้งแต่มีโควิดนะเพราะปกติพวกน้องบอลมากันทุกปีเห็นกล้องกล้องมาครั้งแรกปีหนึ่งห้าเนาะ
ใช่หนึ่งห้าหนึ่งหกครับหนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้าหนึ่งห้าแล้วก็มาทุกปีเลยอะใช่ป่ะแล้ว
ครั้งล่าสุดสองพันสิบเก้าครับ
ใช่แล้วพอปีหนึ่งเก้าแล้วมาเจอโควิดปีสองศูนย์เออแล้วก็คิดถึงอยู่แต่ก็ ก็เนี่ยเวลามาเนี่ยนะก็จะดูแลเรื่องที่พักทำกับข้าวให้อะไรให้สนุกสนานแต่ก็ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้นะเหนื่อยเหนื่อย <laughs> เอาเอาสองสามปีมาทีก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องมาทุกปี
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ก็อิ่มเลยก็ดูจานดิดูกับข้าวดิ
โอ้ยอยากอยากจะนอนแล้วเนี่ยง่วงมากเลย
นี่ดูดิมันมันหมดทุกอย่างจริงนะเนี่ย
นั่งเครื่องมาไม่ได้นอนเลยพี่
ทำไมนั่งเครื่องมาแล้วไม่นอน
นอนไม่หลับ
เป็นไงบ้างอร่อยปะ อร่อยแล้ว
ดูนี่หมดเลยอ่ะ
มันถอดหมวกหน่อยปะ
Oh my god Oh my god
เออ เออคนเขาอยากเห็นหน้าเต็มเต็ม
Oh my god
พูดพึกกินปะขนม
อะไรอะ อะไรอะ
อ้าวหนูเอาขนมอะไรมา
แล้วกุ้งกินครับปลาหมึก
อ๋อเอาปลาหมึกอุตส่าห์หิ้วปลาหมึกมาด้วยเหรอ
ไหนขนมอะไรอ่ะ อุ้ยโกมือ
มันชื่ออะไรนะขอน้าชิมนะชิมนะชิม
โอ้ยหกเลย
น้าไม่เคยทานเลยขอชิมเลย
โอ้โหนี่กล้องพกโกหมึกมาจากประเทศไทยเลยเหรอ
อร่อย
ไม่
อันนี้มันรสแรงมันรสแรง
ไม่เห็นมันเป็นหนวดหนวดไงก็เลย
อ๋อเหมือนมันมันมันนวดเข่าตัวเอง
ไม่ได้คิดว่าอะไร เออก็เลยไม่รู้ย่ออะไรเนี่ย
ว่าอร่อยกว่าไม่กินตอนบ่อย
โกหมึกโกหมึก
ตอนแรกอ่านเป็นโกหมักโกหมักโกหมักอะไรไม่รู้
เอออันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้อะไร
อันนี้อร่อยเพราะมันกรอบ
โอ้โห กระดกหมดหมดหมดขวดเลยเหรอ
อ๋ออ่ะอัน
ๆมาเพราะ
เอ้ยหมดถุง
อ๋อ
เพราะเมื่อกลางเพราะเมื่อกลางวันมันไม่กรอบ
หมดถุง โอเคเอาเอาอันนี้อีกรสหนึ่งปลาหมึกอบกรอบปรุงรส
เอออันนี้อร่อย อ่ะอีกชิ้นหนึ่งกิน
อร่อยอร่อย
อืม
นี่ อนาคตไม่แน่นะโกหมึกอาจจะมีมาขายในลอนดอนเลยนะเนี่ย
บอกขอขออีกชิ้นชิ้นเล็ก
แล้วก็บอกเอาขอชิ้นเล็กๆไง
เฮ้ยอร่อย
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งเลย
ไม่ ไม่พึกพึกพึกเขาห่วงไว้เองเปล่าห่วงแบบจะกิน
ครับ ไม่ใช่ ผมไม่เข้าใจว่ามันเล็กแค่ไหน
ชิ้นใหญ่
อืม
อ่ะโอเคก้อง bye bye ทุกคนก่อน อี พี นี้จบแล้ว เอาพูดถึงแฟนคลับพูดถึงแฟนบอลที่เขาเออดูอยู่หน่อยดี
ใครดูก็ ฝาก กดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์แล้วก็ โอนเงินให้ผมคนละบาทอะ ผมเอาหมดตอนเนี้ย ขอค่าตั๋วคืนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งเลขที่บัญชีไป
อ่ะเดี๋ยวขึ้นเลขที่บัญชีกล้องให้ข้างล่างรายการนี้เลย
เออ ขอคนละบาทครับ เดี๋ยวหักค่าใช้จ่ายผมจะไปทำบุญ
มีแฟน มีแฟนคลับกี่คน
ผมไม่รู้ขอคนละบาทนะกุ้งตัวเนี้ย
อ่ะถ้าเกิดจะมีอยู่สองล้านคนก็ได้สองล้านบาท
เดี๋ยวผมหักที่เหลือผมไปทำบุญหมดเลย ขอค่าตั๋วคืนแต่ค่าตั๋วผมแพงหน่อยนะตอนเนี้ย
อ่ะต้องชนหน่อยชนหน่อยชน
ชนอ๋อชนไหน
กล้อง
ชน
โอเค
บอลบอลพูดอะไรถึงนักกุ้งหน่อยครับบอล
อ๋อก็ขอบคุณนะกุ้งครับไม่มีนะกุ้งเราก็คงไม่มีที่พักฟรีมีอาหารฟรีกินทุกวันหรอกครับตลอด ตลอดระยะเวลาที่พวกเราอยู่ที่นี่กัน <laughs> อ่ะก็ขอบคุณนะกุ้งเสร็จแล้วนะครับ อี พี นี้แล้วก็ตลอดสักประมาณสามสัปดาห์ที่เราอยู่นี่ก็ต้องขอบคุณนะกุ้งทุกวันแหละแต่ตอนนี้เราถ่ายรายการกันอยู่เราก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนผู้ใหญ่ผู้ผู้ใจดีทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวันทรานสปอร์ตนะครับรถสไลด์อ่อนรถสไลด์ทั่วประเทศไทยรถสไลด์ยี่สิบสี่ชั่วโมงติดต่อไปได้ครับใครมีปัญหาเรื่อง รถยกรถสไลด์ต่างๆนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์กีฬา เอฟ บี ที ครับนี่เสื้อที่ผมใส่อยู่นะครับแล้วก็ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมครับแจกให้ ห้าตัวกับคนที่ทำกฎ กติกาตามเดิมนะครับก็ไลค์ที่ อี พี นี้แล้วก็แชร์แล้วก็มาแปะไว้ใน โพสต์ทางเพจใน Facebook นะครับแล้วก็จะมีทีมงานคัดเลือกห้าผู้โชคดีแจกเสื้อ เอฟ บี ที ไปห้าตัวนะครับแล้วก็ Pet House Shop นะครับก็ สำหรับคนรักหมารักแมวนะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆก็ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรืออุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างอยู่ที่ซอยซีไซด์ที่บางแสนนะครับก่อนถึงม.บูรพาก็ ไปอุดหนุนกันได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนคุณภาพดีและราคาย่อมเยานะครับแล้วก็สุดท้ายครับ นี่ครับ บุกมาถึงลอนดอนนะครับโกหมึกนะครับผลิตภัณฑ์โกหมึกปลาหมึกปรุงรสต่างๆมีหลายรสชาติมากมายเลยนะครับ คิว อาร์ Code ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับใครสนใจอยากจะอุดหนุนโกหมึกหรืออยากลองลิ้มชิมรสปลาหมึกอบแห้งอบกรอบต่างๆก็ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนครับซื้อที่รายการของเรา คิว อาร์ Code จะขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับก็อุดหนุนโกหมึกก็เหมือนอุดหนุนสุขศศิครับรายการนี้จะอยู่ได้ยาวๆก็ต้องซื้อโกหมึกกันเยอะๆครับ ไป ไปแล้วครับขอบคุณครับเจอกัน อี พี หน้า
อ้าวชน
เอากล้องพูดอะไรถึงคนที่เขาดูอยู่หน่อยดิว่าเออว่าเรามาเที่ยวที่นี่เป็นยังไงอะไรเงี้ย
เพิ่งมาเองยังไม่ได้เที่ยวเลย <laughs> พี่จะพูดถึง รายการพี่
ไม่พูดเดี๋ยวค่อยพูดอยากรู้เขาดู อี พี อื่น
อืม ไอ้เจ้าของรายการไม่ถ่ายหรอกเนาะ โอ้ของห่างหน่อยก็ได้มั้ง
เอาไว้นี่
โอ้โห
ต้องวันเย็นหมด
ทำเองไม่มาเดี๋ยวถ่ายให้
อ๋อ
เออ โอ้
ลองผักเขียวอ่ะ
ใจเย็นดิโห
เป็นไงก็
แบบ
เรื่องของจริง
ถ่ายอยู่นั่นแหละเดี๋ยวมาถ่ายให้เอาเอ๊ะเดี๋ยวถ่ายให้เอาไหม โอ้โหขำอย่างเดียวเลย
พี่เข้าใจ feel พี่แนนไงว่าเวลา
พี่ออกพี่ออกแรงมั้งดิพี่อย่ามาออกออกเสียงหัวเราะอย่างเดียวเลยอะ
เนี่ยเอาดูดูเอาดูดูจะให้กำลังใจเลย
ไม่แต่พึ่งมันก็หั่นไปหมดแล้วไงเมื่อกี้ไง แล้วกุ้งใส่หมดเลยครับพอปะ
เออยังไม่รอบแรกไม่ต้องเดี๋ยวมีตรงนั้นละ โอ้ยยังมีเนื้อที่ต้องใส่ไปได้สามสี่อันนะ